นี่แหละที่มาช่วยปกป้อง หากไม่มีท่านไอและทัพของท่านแล้ว พวกเราบางส่วนก็คงจะไปเป็นโจรหรือไม่ก็ตายไปแล้ว เพราะงั้นขอร้องเถอะท่านไอ ให้พวกเราเข้าร่วมในสงครามครั้งนี้ด้วยเถอะ จีรอนที่ได้ยินแบบนั้นก็บอก กองทัพจอมมารอย่างพวกเราไม่อาจยืมพลังจากเหล่ามนุษย์ได้ แต่ก่อนที่จีรอนจะได้พูดอะไรไปมากกว่านี้ ลิลิธก็ได้กระโดดถีบจีรอนไปซะก่อน ลิลิธก็ได้บ่นให้กับจีรอนที่บังอาจไปแสดงความคิดเห็นที่อวดดีต่อหน้าท่านไอของเธอ ซึ่งซาตี้ก็ได้เข้ามาดูจีรอนด้วยอีกคน จากนั้นไอก็ได้มาประชุมกับทุกคนอีกครั้ง ไอก็ขอบคุณทุกคนสำหรับความช่วยเหลือ และงานในครั้งนี้เราจะต้องแบ่งออกเป็น2หน่วย หน่วยแรกคือหน่วยที่จะต้องเดินทางไปช่วยท่านเซฟิโร่พร้อมกับเขา ส่วนอีกหน่วยก็คือหน่วยที่จะต้องปกป้องเมืองวาเรียส แต่ก่อนหน้านั้นเขามีบางอย่างที่อยากจะขอร้อง เพราะในตอนที่พวกเขาไม่อยู่ที่เมืองนี้ กองทัพพันธมิตรอาจจะบุกโจมตีเมืองนี้อีกรอบก็เป็นได้ หากเป็นแบบนั้นแล้วเขาอยากจะขอให้หน่วยที่ปกป้องเมืองแห่งนี้ยอมจำนนต่อกองทัพพันธมิตรแต่โดยดี เพราะใครก็ตามที่ให้การสนับสนุนต่อเผ่าปีศาจ คนผู้นั้นจะถูกมองว่าเป็นกบฏ และจะต้องถูกประหารอย่างแน่นอน ซึ่งไอก็ไม่อยากจะให้เรื่องพวกนี้เกิดขึ้น เลยอยากจะให้หน่วยที่ปกป้องเมืองแห่งนี้ช่วยยอมจำนนต่อกองทัพพันธมิตร เช้าวันต่อมาไอก็ได้ออกเดินทางไปที่เมืองอาเรตาซึ่งกว่าจะไปถึงที่นั่นก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อย 4 วัน ถึงแม้ว่าจะมีเผ่ามนุษย์และเผ่าดรอปมาร่วมกองทัพ แต่กองทัพของไอก็ยังเสียเปรียบในเรื่องของจำนวนอยู่ดี ซึ่งในระหว่างที่เดินทางไอก็ได้คิดหากลยุทธ์เผื่อเอาไว้ ตัดมาที่เมืองอาเรตาในตอนนี้เมืองนี้ก็ใกล้จะถูกตีแตกแล้ว กำลังของเซฟิโร่ก็ได้ถูกตัดออกไปเรื่อยๆ เซฟิโร่ก็พยายามที่จะคิดแผนรับมือ หากว่าเราสามารถใช้เวทบอลไฟได้แล้วก็ แต่ถ้าใช้ตอนนี้พวกออฟก็คงจะโดนลูกหลงไปด้วย ซึ่งเซฟิโร่ก็ได้มองหาที่เหมาะๆในการใช้เวทบอลไฟ แต่และในตอนนั้นเซฟิโร่ก็ได้ถูกเวทบอลไฟโจมตี ซึ่งนั่นก็เป็นฝีมือของจอมเวทเผ่ามนุษย์ เวทบอลไฟชั้นคนนี้ก็ใช้ได้ระนะ เซฟิโร่ที่เห็นแบบนั้นก็พยายามที่จะหนี แต่ก็ถูกจอมเวทเผ่ามนุษย์ใช้เวทบอลไฟโจมตีใส่ เซฟิโร่ก็ได้หนีขึ้นมาบนหลังคา และก็ได้ตกใจกับกองทัพมนุษย์ที่มีขนาดใหญ่เป็นอย่างมาก เซฟิโร่ก็พยายามที่จะใช้เวทมนต์โจมตีใส่กองทัพมนุษย์ แต่ในตอนนั้นเซฟิโร่ก็ได้ถูกธนูยิงเข้าที่ไหล่ ซึ่งนี่ก็เป็นฝีมือของแม่ทัพเอลเด เซฟิโร่ที่ถูกยิงไปก็ได้ร่วงจากหลังคา และได้ถูกเหล่าทหารกองทัพพันธมิตรล้อมเอาไว้ เช้าวันต่อมาเมืองอาเรสตาก็ถูกตีแตกเป็นที่เรียบร้อย พวกทหารที่เป็นเชลยศึกก็ได้ถูกทรมาน โดยนักเวทเผ่ามนุษย์ ทางด้านเซฟิโร่ก็ได้ถูกจับมาขังไว้ในคุกใต้ดิน เซฟิโร่พอเห็นแม่ทัพก็นึกเสียใจ ที่วันนั้นเธอไม่ปลิดชีพไปซะตั้งแต่วันนั้น หากข้าเจ้าไปตั้งแต่วันนั้น เรื่องอัปยศในวันนี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้น ซึ่งเอลเดก็ไม่ได้สนใจอะไร และได้พูดถึงผู้ใต้บังคับบัญชาของเซฟิโร่คนหนึ่ง ได้ยินมาว่าเจ้านั่นมีฝีมือดีมากเลยนี่ เจ้านั่นคงจะไม่ปล่อยให้เจ้าตกอยู่ในที่นั่งลำบากแบบนี้แน่ เซฟิโร่ที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ นี่คือเป้าหมายของแกตั้งแต่แรกแล้วสินะ เอลเดก็ได้บอกถึงภารกิจที่เขาได้รับมา นั่นก็คือการกำจัดเซฟิโร่รวมไปถึงทุกคนในหน่วยที่ 7 ของเซฟิโร่ทั้งหมด เซฟิโร่ที่รู้แบบนั้นก็ขอร้องให้เอลเดฆ่าเธอซะตั้งแต่ตอนนี้ แต่เอลเดนั้นก็ไม่ยอมให้เซฟิโร่ตาย จนกว่าพวกนั้นจะบุกมาถึงที่นี่ ฉันคนนี้ขอรองรับความปลอดภัยของเธอเลยล่ะ เซฟิโร่นั้นก็ได้แต่เสียใจที่เธอเป็นต้นเหตุทำให้ไอนั้นลำบาก ตัดมาทางด้านไอที่กำลังเดินทางไป